ครับ สวัสดีครับนี่ครับท้าวเวสสุวรรณครับ มายืนคอยต้อนรับสาธุชนครับ ผู้ใจบุญเนาะ นี่ครับมากราบไหว้บูชาครับ ก็อย่าลืมครับ ดอกไม้สีแดงธูปเทียนสีแดงเนาะเป็นสัญลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณครับ มายืนต้อนรับอยู่ที่วัดเขาลังพัฒนาเนาะ นี่เลยครับ เครื่องบูชาเนาะ ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ครับ ช่างบ้านบ้านบานใจครับก็มาเยี่ยมชมครับมากราบไหว้บูชาครับ จุดที่หนึ่งครับนี่ครับสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณครับ โอ้โหนี่นะครับกำปั้นเนาะ โอ้ยใหญ่โตครับ นี่ครับบายสีครับหนุ่มน้อยผู้นี้ก็เป็น ผู้ที่จำหน่ายเนาะนี่ครับธูปเทียนครับ ไว้รอต้อนรับสาธุชนผู้ใจบุญเนาะ นี่ครับอัฐบริขารต่างๆครับ ที่จะไปทำบุญครับหลวงพ่อท่านก็รอต้อนรับครับนี่ครับ พระเอาไว้บูชาเนาะเครื่องรางของขลังครับ ก็มาให้สาธุชนครับเลือกมารื้อบูชาได้ตามชอบใจครับ นี่ครับพระองค์สวยๆเนาะ แล้วก็มุมด้านในครับ ก็ยังมีพระให้กราบไหว้ครับ นั่นแหละครับ เป็นโดมเนาะ ทำไว้สำหรับต้อนรับพุทธศาสนิกชนครับ จะมาถวายสังฆทานจะมาทำบุญครับกับหลวงพ่อท่านก็ได้ครับ นี่เลยครับ พระด้านในนะ เห็นสี่องค์ครับที่อยู่ซ้ายและขวาครับ น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ ผู้รู้ช่วยบอกหน่อยครับใช่หรือไม่เนาะ นั่นนะครับ สี่องค์ ดูแล้วน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณไหมครับ นี่เลยครับ นั่นก็เป็นสัญลักษณ์ของการค้าขายเนาะ เป็นรูปไทรครับ อยู่ด้านบนครับ นี่เลยครับพระประธานครับ มาให้สาธุชนครับปิดทองครับ มารับศีลรับพรจากหลวงพ่อท่านครับนี่ครับ จุดนี้ก็มาถวายสังฆทานกันได้ครับ ก็นั่งสบายๆเนาะมีโต๊ะครับไว้บริการครับ นี่เลยครับ นี่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะ นี่เลยครับหลวงพ่ออธิษฐานเสี่ยงทายครับ ก็จะมีบาตรที่อุ้มอยู่ครับก็โยนเหรียญเข้าไปเนาะ ก็เสี่ยงทายนะครับถ้าโยนแม่นก็ นึกสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็เข้าบาตรไปเลยครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับวังนาคานะครับ นี่เลยครับวังนาคะ ราชามหาเศรษฐีครับเดี๋ยวเราไปยกชมด้านในเนาะ ด้านในก็จะมีทางเดินเข้าไปนู่นนะครับ เข้าไปในป่านู่นเลยครับ ก็จะมีถ้ำ พญานาคเนาะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันครับ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ครับ นี่ครับด้านในเนาะ โอ้โห ก็มี ไว้ต้อนรับสาธุชนแล้วครับเครื่องบายสีเนาะ ครับก็จะไป บูชาครับกราบไหว้ ขอพรเนาะ นั่นเลยครับ ทางวัดก็ได้จัดเตรียมไว้ให้ครับสาธุชนผู้ใจบุญครับ มากราบไหว้บูชาครับ วันนี้สาธุชนก็มากันมากมายครับ นี่เลยครับบายสีครับรูปพญานาคเนาะ เดี๋ยวเราก็ไป ขอพรกันแล้วครับ นี่ครับวันนี้มีกิจกรรมครับนางรำครับก็มารำถวายเนาะ เป็นภาพสวยๆครับ นี่เลยครับ บายสี องค์พญานาคนะครับ นั่นแหละครับองค์นี้สวยงามตะการตาครับ โอ้โห งามจริงๆครับองค์นี้เนาะพญานาคครับ สีเป็นนิลเลยครับนี่ครับ โอ้สวยสดงดงามครับ โผล่ออกมาจากในดินเลยครับ แหมจัดบรรยากาศได้ มีมนต์ขลังครับ สาธุชนก็มากันมากมายเนาะ มากราบไหว้บูชาครับนี่นะครับมุมนี้เนาะสวยงามครับ นี่ครับเป็นแก้วเนาะอยู่ข้างล่างครับ น้ำก็เย็นนะครับ มาจากไหนครับนั่นแหละครับ จากพญานาคครับนี่ครับ สวยสดงดงาม โอ้โหวิจิตรการตาครับนี่ครับ สาธุชนก็มากันไม่ขาดสายเนาะ มากราบไหว้บูชา ครับช่างบ้านบ้านบานใจก็ พาไปเยี่ยมชมในถ้ำครับ ว่าในถ้ำจะมีอะไรให้ เยี่ยมชมบ้างครับนี่ครับนางรำก็มารำ ถวายครับ ด้วยความอ่อนช้อยสวยสดงดงาม ดูก็เพลินตาดีครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ ร่ายรำบวงสรวงพญานาคเนาะนี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับนั่นเลยครับ วังนาคาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมครับข้างในครับ นี่นะครับวังนาคาครับ โอ้โหดูนะครับ แก้วแหวนเงินทองระยิบระยับเลยครับ ด้านขวามือครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นชื่ออะไรเนาะ ช่างบ้านบ้านบานใจก็เข้าไม่ถึงครับ สาธุชนมากราบไหว้กันมากมายครับ นี่ครับแก้วแหวนเงินทองครับ สาธุชนก็มาขอพรเนาะ ขอ ให้ได้ดังที่หวังครับนี่ครับ พญานาคองค์นี้ก็สวยสดงดงามครับ เป็นสีขาวเนาะ วิจิตรการตาครับองค์นี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มีอีกองค์ครับ อยู่ด้านซ้ายเนี่ยครับนี่คือเป็น พระพุทธรูปเนาะ สาชนก็มากราบไหว้อธิษฐานจิตครับ ไหว้พระขอพรครับนี่ครับองค์นึงก็เป็นสีดำครับ ที่อยู่ตรงข้ามครับ องค์นี้ก็สวยเหมือนกันครับ นี่เลยครับก็อยู่มุมมืดๆเนาะ นี่ครับสวยครับองค์นี้ก็สวยครับ โอ้บรรยากาศในถ้ำครับ ก็ลมเย็นครับไม่รู้ลมผ่านเข้ามาทางไหนเนาะ ก็จะมีลมปะทะ แผ่วๆครับ แต่ก็อากาศเย็นครับข้างในครับ นี่ครับแก้วแหวนเงินทองเนาะ เป็นกุศโลบายธรรมครับ อยากได้ใครมีครับ ก็ต้องเก็บต้องออมเนาะ นี่เลยครับ ประชาชนก็มากราบไหว้องค์นี้กันมากมายครับ ครับนี่ครับ นี่เขาเป็นทางด้านหลังเนาะ เป็นหางพญานาคครับ ประตูทางด้านนี้ก็ออกได้นะครับ ก็มีทางเดินวนรอบครับ นี่ครับ เป็นพญานาคคอยปกปักรักษาเนาะ ครับสวยสดงดงามครับ ครับหลังจากที่เรากราบพระขอพรมาแล้วครับนี่ครับ ด้านนอกบริเวณวัดแล้วครับมีหนองน้ำครับ ลมเย็นครับ แหมชื่นตาชื่นใจครับ นี่ครับบรรยากาศเนาะ โอ้โหนั่นครับมีกระท่อมครับ อยู่กลางน้ำเลยครับ ไว้นั่งพักผ่อนใจได้ครับ ก็ร่มรื่นครับ ภายในวัดเนาะนี่ครับบริเวณวัดทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็เป็นทางเดิน แล้วก็มีที่นั่งครับไว้คอยต้อนรับสาธุชนผู้ใจบุญครับ นี่เลยครับ โอ้ ก็น่ามาเยี่ยมชมครับ นี่เลยครับหนองน้ำใหญ่อีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับให้อาหารปลาครับ โอ้โหกว้างใหญ่โตครับ มีที่นั่งชิลๆครับ ตรงริมน้ำอีกด้วยครับนี่ครับสถานที่นั่งเล่นเนาะ ครับใครที่จะมาปล่อยปลาหรือมาให้อาหารปลาครับ ก็ได้เลยครับนี่ครับ มีท่าน้ำเนาะ ให้ลงไปให้อาหารปลาหรือใครที่มาปล่อยปลา โอ้พร้อมสรรพเลยครับวัดแห่งนี้เนาะ นั่นแหละครับวังปลาครับ